สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกขปุ้นบายกระฉ่อนนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดบางแวกนะครับที่ในซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามวิ่งเข้ามาเรื่อยๆครับบางแวกซอยสามท่านจะเห็นเลยครับวัดบางแวกนะครับผมซึ่งวัดนี้ก็มีท่านพระครูธีรธรรมานันท์เจ้าอาวาสวัดบางแวกและเจ้าคณะแขวงบางแวกยิ่งไปกว่านั้นนะครับทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม วันนี้ได้รับความเมตตาจาก พระครูธีรธรรมานันท์นะครับเจ้าอาวาสวัดบางแวกเจ้าคณะแขวงบางแวกให้นำรถที่จะบรรทุกองค์พระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวารุณทั้งเก้าองค์นะครับให้มาประดิษฐ์ประดอยประดับประดาที่วัดแห่งนี้เพื่อความสวยงามและเป็นสิริมงคลแต่วันนี้ ที่ข้างๆผมนี่นะครับไม่ใช่บุคคลธรรมดาขวามือของผมป๋าชูวัดเสวกครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของคณะสิงโต
ลูกหลวงพ่อบทบน
และซ้ายมือของผมพี่ก้อครับ
ศิษย์หลวงพ่อเกสรครับ
สุดยอดนะครับคณะสิงโตทั้งสองคณะนี้ระดับชาติเลยเราจะมาถามเลยครับว่าวันบรรยากาศในงานวันนั้น ป๋าชู
เป็นคนเล่าให้
ก็
ตัวเอกอยู่แล้ว
เขาเล่า
บรรยากาศวันนั้นก็จะมีสิงโตทั้งหมดสามคณะมังกรหนึ่งคณะ
ครับ อืม อืม
พินแคนของท่านพระครูธีระธรรมนันท์
โอ้
อีกหนึ่งคณะแล้วก็มีกระตั้วแทงเสือ
สุดยอด อืมอืม
อีกหนึ่งคณะ
ครับ
ริ้วขบวนก็จะเริ่มตั้งแต่วัดอรุณ
อืม
เปิดฉากด้วยมังกรนำหน้า
มีมีพ่นไฟไหมครับ
มีครับพ่นน้ำพ่นไฟมีหมด
หรือคือการละเล่นนี่เราจะเล่นจากที่วัดมาเลยป่ะ
เรา จากที่วัดมาเลยครับตลอดทาง
เล่นมาเลยใช่ไหม
เล่นมาเลยครับมังกรจะวิ่งมาเลยสิงโตก็จะเชิดสองหัวมาตลอดทาง
อ๋อ อันนั้นคือเล่นเล่นส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆแล้วชุดใหญ่ๆเหรอครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวจะมาชุดใหญ่ๆจะมาเล่นกันที่หน้าบริษัทเอ้ยหน้าบริษัท
หน้า หน้าบริษัทกระชอน ดอทคอม
กระชอน ดอทคอม
อันนั้นคือชุดใหญ่ทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้วันนั้นศิลปภพเกษรก็
มาด้วย
แน่นอนครอบครัวใหญ่ครอบครัว
ได้ข่าว
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
ใหญ่
ได้ข่าวว่าลูกเจ้าพ่อบทบนนี่มีการแชมป์ประเทศไทยสองสมัยมีการต่อตัวด้วย
ใช่ครับ
ต่อยังไงต่อตัวเหมือนต่อไอ
ก็ต่อแล้วแต่ต่อสี่ต่อห้า
เหมือนต่อโดมิโน่ไหมฮะหรือย่อยังไง
ไม่ใช่ถ้าโตมิโน่มันจะต้องล้มลงไป
ไม่ใช่เลย
อ๋อเหรอฮะ
เลย ก็ต่อสี่ต่อห้าต่อหกต่อเจ็ดแล้วแต่เขาก็จะมีท่าทางเล่นของเขาไปตลอด
โอ้ เฮ้ยพี่ต่อเจ็ดเลยเหรอ
ใช่
มันไม่สูงไปเหรอ
ไม่สูงครับ
โอ้โหนี่ลูกเจ้าพ่อบทบนทำได้นะ
เดี๋ยวเปียกก็เป็นเด็กยอดอ่า
โอ้อย่าเลยครับอย่าเลยครับเอาไม่เป็นไรนี่ผมห้อยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวารุณอยู่
ใช่ ห้องห้อยห้อยองค์นี้แล้วไม่มีการโดน
อ่า ไม่มีการโดน
ไม่มีการโดน
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
เอาละวันนั้นนะสนุกสนานแน่นอน
สนุกสนานแน่นอนครับ
แล้วย้ำอีกทีนึงนะครับว่าท่านผู้ชมครับวันนั้นน่ะภายในงานเราจะมีทั้งอาหารเครื่องดื่ม
ทุกอย่าง
ไว้คอยบริการ
ไว้คอยบริการหน้ากระฉ่อน ดอทคอม มีทุกอย่างไว้ต้อนรับท่าน
อืม และอีกข่าวดีนะนี่นะใครที่ไปร่วมงานนะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าไปร่วมงานเราจะแจกพระผง
โอ้โห
ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาวารุณ
ใครไม่มาตายเลย
แล้วผมบอกแล้วพระแจกเที่ยวนี้นะ หมดแน่นอน
หมดแน่นอน
หมดแน่นอนครับ
พี่ชายผมหมดตัวแน่นอน
พี่ชายคุณคือใครครับ
พี่วิทย์วัดอรุณครับผม
โอ้คนนี้ไม่มีหมดครับบารมีสูง
ไม่ บารมีสูง
นู่นบนยอดไม้นู่น
บนยอดไม้
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่านั้นถ้าเกิดว่าใครพลาดล่ะครับป๋าชู
ใครพลาดก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เรียกเขาไม่รู้เรื่องเอาละครับท่านผู้ชมครับติดตามรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม สำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
เป็นไง